สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูสูตรรัฐบาลไทยกันครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ 1 ครับ ต่อเนื่องมาจากงวดที่แล้วครับ สูตรนี้ยังเดินดีอยู่ครับ ยังเดินต่อเนื่องครับ เรามาดูสถิติย้อนหลังกันนิดนึงครับ สถิติผ่านมาแล้วครับ 1 งวด 2 งวด งวดที่ 2 นี่ผิดไปครับ งวดที่ 3 กลับมาเข้าใหม่ครับ งวดที่ 4 งวดที่ 5 งวดที่ 6 งวดที่ 7 ครับ ครั้งล่าสุดเข้าไปตัวกลับครับ ให้ไปที่ 72 เลขที่ออก 227 ครับ เข้า 2 ตัวบน เราไปดูรายละเอียดสถิติย้อนหลังกันนิดนึงครับ งวดแรกเราคำนวณให้ 79718981 ครับ เลขที่ออกครับ 779 ครับ เข้าไปที่ 79 ถัดมาครับงวดที่ 2 ครับ งวดนี้ไม่เข้าครับ ผิดครับ ถัดมาครับงวดที่ 3 ครับคำนวณให้ 7779 8789 ครับ เลขที่ออก 377 ครับ ก็เข้าไปที่ 77 งวดต่อมาครับ งวดที่ 4 คำนวณได้ 94960406 ครับ เลขที่ออก 894 ก็เข้าไปที่ 94 ครับ ถัดมาครับเป็นงวดที่ 5 ครับคำนวณได้ 63657375 เลขที่ออก 563 ครับ ก็เข้าไปที่ 63 ถัดมาครับงวดที่ 6 ครับคำนวณให้ 75778587 ครับ เลขที่ออก 687 ก็เข้าไปที่ 87 ครับ 2 ตัวบน งวดต่อมาครับ งวดที่แล้วครับ ผ่านมาหมาดๆนี่ครับ เราคำนวณให้ 70 72 80 82 ครับ เลขที่ออกครับ 227 ครับ ก็เข้าไปที่ตัวกลับครับ สูตรนี้เราไปทำตัวสรุปให้ครับ แต่เราไปเน้น 8082 ครับ เราไม่เน้น 72 ครับก็เรามาดูงวดที่จะถึงนี้ครับ เรามาดูวิธีคิดวิธีคำนวณกันครับ วิธีคำนวณหาหลักสิบครับ เราจะใช้หลักแสน1ครั้ง หลักหมื่น1ครั้งครับ แล้วก็หลักสิบ2ตัวล่าง1ครั้งครับ มาบวกกันครับ2บวก6เป็น8ครับ เอา8มาบวกกับ8เป็น16เอา6ตัวเดียวมาบวกกับ2คงที่ครับ เป็น8เดินหน้าอีก1แต้มครับ เป็น9หลักสิบเราจะใช้8กับ9ครับ2ตัว เรามาดูหลักหน่วยกันต่อเลยครับ หลักหน่วยเราจะใช้หลักหมื่น1ครั้ง หลักพัน2ครั้ง เอามาบวกกันครับ6บวก6เป็น12บวกอีก6เป็น18ครับ เอา8ตัวเดียวมาบวกกับ6คงที่8บวก6เป็น14ครับ ใช้4ตัวเดียวครับ แล้วมาบวกเพิ่มอีก2แต้ม หลักหน่วยเราก็จะได้4กับ6ครับ2ตัว เราหาหลัก10หลักหน่วยแล้วเราก็มาจับคู่กันเลยครับเราก็จับได้8 4 8 6 9 4 9 6รอลุ้นกันครับ8 4 8 6 9 4 9 6งวดต้นเดือนนี้จะมาเห็นไหม ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ